สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่มีน้องในสังกัดของผมสองคนนะครับ ชื่อว่าน้องแอมมี่หนึ่งคน ชื่อว่าน้องแก้มหนึ่งคนนะครับทำการลงกิจกรรม PK ใน Bigo Live นะครับ ก็คือเป็นการเก็บยอดนะครับ เป็นการแข่งกัน สอง จอนะครับสอง วี เจ ระหว่าง วี เจ สังกัดผมกับ วี เจ สังกัดอื่นนะครับ ก็คือว่าแข่งกันว่า User ฝั่งไหนเนี่ยส่งของขวัญมากกว่ากันคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้สิ่งสำคัญเท่าไหร่ว่า ใครจะเป็นผู้แพ้ผู้ชนะ แต่ว่าการ เอ่อ PK เนี่ยจะทำให้น้องๆเนี่ยได้ยอดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ส่งของขวัญให้น้องเล็กๆน้อยๆด้วยใน PK วันนี้นะครับ ไปลุ้นกันครับว่าสังกัดผมเนี่ย จะได้ยอดยังไงเท่าไหร่นะครับ เอาละครับ PK คู่แรกนะครับ ซึ่งคู่แรกเนี่ยสังกัดผมเนี่ยคือน้องแอมมี่นะครับ
อะไรนะคะ
โอ้ยฝั่งหนึ่งโหดเลยนะ งานดีเหมือนกันนะเนี่ย
เอาหนูอายุสิบเก้าค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้ก็ของเขาไปแล้วครับ เจ็ดทัวร์
พี่อายุเท่าไหร่คะ
ฝั่งผมส่งไปแล้วหนึ่งทัวร์นะครับ แต่ว่าคะแนนเนี่ยมันจะเป็นเจ็ดสิบนะครับ อ่า น้องแอมมี่ได้แล้วครับผมได้จากน้าเก่งไป อ่า สิบเอ็ดทัวร์อืมสิบเอ็ดทัวร์นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้น้องนะครับ ผมจะส่งให้น้องสัก ก่อนจบดีกว่านะ อ่าตอนนี้น้องเอลิเปไปอีกสองทัวร์นะครับนำอยู่ร้อยสี่สิบต่อเจ็ดสิบอ่ะ
หนูชื่อลาตินนะคะ
ชื่อน้องลาตินนะครับ ฝั่งนู้นน่ารักเชียว ผมรู้ว่าเนี่ยฝั่งนู้นอาจจะมีแบบเขาเรียกว่ามี
พี่ชื่ออะไรคะ
ulti ก็ได้นะ อ่าน้องเอลิเปไปอีกสิบนะครับ ตอนนี้อ่าตอนนี้ก็ คือว่าถ้าใครนำเนี่ย จอฝั่งคนนั้นจะใหญ่นะครับ และอีกจอจะเล็กนะครับ
อ่าหนูคนน่านค่ะพี่
สิบห้า นาทีนะครับ เราก็มาลุ้นกัน ตอนนี้ก็น้องๆในสังกัดของผมเนี่ยรวมถึงแอดมินในสังกัดผมเนี่ยก็เข้ากันมานะครับ น่าจะช่วย support น้องแอมมี่นะครับ ตอนนี้น้องกิ่งแก้วนะครับ ชื่อชาบูยุชื่อชาบูคนนี้ ก็มาเปย์แล้วนะครับหนึ่งทัวร์แล้วก็แอดมินแคนเพื่อนผมเองนะครับในสังกัด น้องเอลิน้องลุงนะครับแหมเขากำลัง
พี่ร้องอยู่นะคะพี่
กดนะตอนนี้น้องแอมมี่นำอยู่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ แต้มต่อ หนึ่งร้อย แต้มนะฮะ เดี๋ยวผมจะกดสักประมาณสักห้านาที เหลือแค่ห้านาทีเดี๋ยวผมจะกดนะ น้องพีนะครับ น้องพีนี่เป็น user ก็คือเป็นคนช่วยสนับสนุนในสังกัดผมนะครับนะน้องคอสนะครับเป็น วี เจ นะครับช่วย support ไปอีก ยี่สิบ ทัวร์นะครับ ตอนนี้ก็ไป ห้าร้อย กว่าแล้ว ตอนนี้นะครับก็สูสีกันมากนะครับ สลับกันแพ้ชนะอยู่นะครับ แล้วก็เหลือแค่ สี่ นาทีสุดท้าย เดี๋ยวผมคิดว่าคะแนนไล่เลี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะกดให้น้องแอมมี่เนี่ยหนึ่งร้อยเพชรนะครับ เพราะว่าคะแนนไล่เลี่ยอาจจะไปลุ้นช่วงท้ายดูนะครับ จะไม่รีบกดก่อน ตอนนี้เราก็มีน้องๆ วี เจ ด้วยกันนะครับ ในสังกัดมาช่วยกันส่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นน้องน้องปิ่นนะครับ มาโยนกระดิ่งให้นะครับ ซึ่งเขาเป็นเพื่อนกับน้องแอมมี่ด้วย สาธุขอให้ชนะ
ไม่รู้จะเอาให้ชนะให้ได้ชีวิตเอาจนไป
ขอให้น้องผมชนะ เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวแพ้นะ <laughs> เออเอานั่นไง เฮ้ยใครส่งอะไรเมื่อกี้ อ๋อส่งกระดิ่งกระดิ่งตกใจเลยเนี่ย เอาละครับเหลือห้าสิบวินาทีสุดท้ายนะครับตอนนี้น้องแอมมี่ของเรานำอยู่แต่ผมว่าน้องฝั่งนู้นนะมีอันติใหญ่ๆแน่แต่ผมจะเตรียมกดให้นะครับ จะกดให้น้องเอ่อ สิบถึงห้าวินาทีสุดท้ายนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะแพ้เนาะ ฝั่งนู้นเขาดูนิ่งแล้วก็ดูมั่นใจมากเลยนะ ไป หนึ่งนาทีสุดเอ้ยยี่สิบวิแล้ว ยี่สิบวิแล้ว ตื่นเต้นแทนน้องนะเนี่ยขนาดไม่ได้ พี เค เองอ่ะผมกดเตรียมกดรอไว้แล้วนะฮะ ผมชอบเปย์หลังสุดเผื่อเผื่อถ้าแต้มสูสีมีโอกาสชนะได้ ยังไง โอ้มีคนกดให้อ๋อพี่บาสนะครับพี่บาสแอดมินในสังผมก็กดไปเลย ฮะขึ้นไหมเนี่ย เฮ้ยชนะเฉย ชนะครับผม โอ้โหแสดงว่าฝั่งนู้นเขาน่าจะเลิกไลฟ์ไปนานเพราะว่าหน้าตาน่ารักมากผมคิดว่าน่าจะปกตินี่น่าจะแบบ มี user ไปหนักแน่นอนนะฮะก็ยินดีกับน้องแอมมี่นะครับชนะครับตอนนี้นะครับคู่ที่สองนะครับน้องแก้มนะครับในสังกัดผม วี เจ ในสังกัดผมนะครับ พี เค กับสังกัดพันธมิตรนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่งได้อัดเพราะว่า
มีอะไรติดหน้าจอ
น้องอีกฝั่งเนี่ยเปิดเพลงกลัวติดลิขสิทธิ์นะครับแต่ตอนนี้
หรอ
โอเคน้องปิดเพลงให้แล้วนะครับ ก็มีน้องๆในสั่งมาช่วยส่งกันนะครับตอนนี้
ขอทิชชู่หน่อยดิ
ตอนนี้น้องแก้มนำอยู่นะครับพันโอ้โห
แป๊บนึงมีอะไรติดหน้าจอ
พี่บาสเปย์อีกแล้วนะครับเป็นแอดมินสังกัดนะครับเป็น
หน้าจอติดหน้า
สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แต้มกับ สองร้อยหกสิบ แต้มนะครับ
นะคะ
ถือว่านำค่อนข้างเยอะเลยครับตอนนี้แต่เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมจะเปย์ช่วงตอนท้ายเหมือนเดิมนะครับ
ได้ยังได้แล้ว ได้แล้วเนาะ มันติดอะไรนะ
เดี๋ยวเราก็ดูไปเรื่อยๆเนาะ
ติดความน่ารักของพี่ มาดูน้องบ้าง
โอ้ตอนนี้ก็มี user ส่งให้
ไปแฟนคลับครับ
น้องแก้มนะครับเป็นระยะนะครับเป็นสามพันสี่ร้อยแปดสิบแต้มแล้วนะครับแล้วก็ของน้องโบเนี่ยจริงๆน้องเขาก็ขึ้นเฉพาะกิจนะมาช่วยขึ้นให้เพราะว่า
สวัสดีค่ะ พี่มี่ต้องแบบว่า ต้องตัดสินใจ
ผมเนี่ยหาคู่ให้น้องแก้มไม่ทันนะครับเพราะว่ามัน
ฝั่งไหนดีนะ ฝั่งนี้ก็น้องฝั่งนู้นก็น้องเงี้ย
เวลามันจนเจียนมันกระทันหันนะน้องเขาเพิ่งมาแจ้งนะครับ
ตัดสินใจไม่ถูกปะ
แต่ตอนนี้ก็กำลัง
ใจไม่ถูกแสดงว่า
มาได้รัวๆนะครับก็ผ่านไปแล้วเหลืออีกเจ็ดนาทีนะครับก็ดูกันต่อไปนะฮะ
เอ่อเราไปสั่งเดียวกันปะ
มามามา
ลูก
สามสิบวิสุดท้าย
น่ารักขนาดนี้
ค่ะสวัสดีสวัสดีเข้าใหม่ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ตอนนี้ก็นำอยู่เยอะนะครับอาจจะ ชนะอย่างนี้แต่ว่าเพื่อความชัวร์ก็เดี๋ยวจะกดให้น้อง
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
อีกหนึ่งร้อยเพชรนะฮะ
นี้
สิบเก้าเนี่ย
อย่ามาบูลลี่น้องได้ไหม
ตอนนี้ก็ ก็
น่ารักเชียร์
เอ่อ น้องๆในสังกัดน่ารักนะครับ ก็ช่วยมาส่ง ส่ง ส่งกันให้
กินข้าวแรงกับอีหยังคะโอ้ยจะหมดมาแล้วเหรอ
เรียกว่าวันอันเปิดเลิกของเดือนนี้
ยังนะ ยังนะ
ก็คือต้นเดือนเนี่ย
น่ารักเหรอน่ารักสิ
น้องพี เค แบบเล็กๆนะครับ เป็นแบบว่าเป็นรุ่นเล็กๆนะครับ
ไหนหนูไม่น่ารักตรงไหนกาบอก
เดี๋ยวจะมีตัวที่แบบว่าปังๆ โหดๆกว่านี้นะครับ
ใช่ปะ ไปแล้วนะการขวด ขอบคุณพี่บูมค่ะ
โอเคครับชนะนะครับ แต่ว่าต้องขอบคุณน้องโบด้วยนะครับ
ลงทั้งตัว ฝึกมาเท
ที่มาช่วยนะครับ
อุ้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนด้วยนะจ๊ะ
อันนี้คือน้องแก้มเป็นการ พี เค ครั้งแรกนะ เป็น วี เจ หน้าใหม่ๆนะ user อาจจะไม่เยอะมาก แต่ถือว่ายอดนี่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
เชียร์น้ำตา
เดี๋ยวจะมีจะจะมีแบบเรียกว่า
คนด้วยนะคะ
วี เจ ตัวท็อปอีกหลายคนในสังกัดนะครับ
สนุกมากเลย
ที่จะ
ทำไมได้เช็ดน้ำตา
มียอดที่โหดกว่านี้อีกระดับหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะพี่อาร์ต
โอเค วันนี้ก็ชนะทั้งสองคู่นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องแก้มด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่
มีแบบว่า
เอามาให้ดูนะครับ ในสิ่งที่ผมทำ
เออคนแพ้อย่างเงี้ยเราน่าจะเราน่าจะเล่นแบบนั้น
ทุกๆอย่างที่ได้รายได้นะครับ สำหรับใครที่สนใจเป็นวีเจนะครับ
ไปปีนกำแพงรอบนึง
ก็สามารถทักผมมาได้ในเม้นต์ก็ได้นะครับ ในคลิปนี้เลยก็ได้นะครับ ครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ วันนี้ก็สวัสดีครับ